สวัสดีนะคะ มาแล้ว สามรัฐเยอรมนีอังกฤษรัสเซียนะคะ จัดไปที่สามแปดนะคะ สามแปดสี่หนึ่ง สามหนึ่งเด่นนะคะ แล้วกันให้อีก กันให้อีกสี่ชุดนะคะ ก็จะเป็นแปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดสี่แปดสอง แล้วก็สองหนึ่งนะคะ กันเลขกันนะคะ สายรูดก็จัดไปได้เลยที่ แปดกับหนึ่งนะคะ วันนี้ขอฟันที่แปดนะคะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะคะ เฮงเฮงปังปังนะคะ ขอให้ ได้อีกวันหนึ่งนะคะ จากเมื่อวานก็ เกือบแตกไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มาดูลุ้นกันใหม่นะคะ นะสามตัวเด่นๆสามแปดสี่หนึ่งสามหนึ่งนะคะ สามตัวยังไม่ได้ให้สามตัวก็เอาไปที่ แปดสามหนึ่งนะคะ แล้วก็แปดสี่หนึ่งนะคะ นะแล้วก็กัน ก็แปดสี่สามนะคะ นี่แหละอ่ะสามตัวนะคะเฮงเฮงปังปังค่ะ